คุณชาคิดครับ ตอนนี้เชฟกระทะเหล็กกำลังเอากระเทียมนะครับ เข้าไปตำในครกพร้อมกับพริกแห้งนะนี่ฮะท่านผู้ชมวันนี้คุณชาคิดมีเมนูพิเศษครับนี่ครับกุฏิแม่เพาเช่นเคย
อืม
แม่แม่ทำอะไรครับวันนี้ครับแม่
แกง เห็ด
นะ
เห็ดโคนแกงเห็ดโคน
แกงเห็ดโคนใครเอามาฝากครับแม่ใครเอามาฝาก
นี่ ลูกชายกับหมอสัน อืม
อ๋อครับนี่ครับ
หมอสัง
โอ้โหเห็ดใหญ่มากท่านผู้ชมอือหือ
อืม อันนี้มูนี่ไม่ได้จุ่ม
ครับผม
เราว่าว่านี่อันนี้
อ่า
ไม่แกงทำไม
นี่ก็หน่อไม้นะท่านผู้ชมนะ
บ้านได้แกงอืม
นี่ครับเชฟกระทะเหล็กกำลังแกงเห็ด
อืม อืม
เดี๋ยวรอเปิดเตาแก๊ส
พูดนะ
เอาเอาแม่เอาอะไรให้ผมเอาอะไรเอาไฟแช็กนะครับผมตอนนี้นะผมมากินข้าวนะคือผมเนี่ยก็มีส้มตำกับกะเพราหมูอยู่แล้วนะผมตักมาจากหอฉันนะแต่แม่เผาบอกอย่าพึ่งต้องกินแกงเห็ดด้วยนะอ่ะผมก็ต้องรอกินฝีมือเชฟกระทะเหล็กแม่เผาก่อนนะครับแม่
อืม ได้กินแน่นอน
ท่านผู้ชมแม่เจ็บขานะ
อืม
เห็นไหมแม่พันเท้าเอาไว้นะแต่เดี๋ยวก็หายนะ
อืม
เดี๋ยวก็หายเผื่อใครเพิ่งมาดูคลิปเนี่ยตอนนี้แม่เผาท่านอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะ
อืม
เห็นไหมท่านยังแข็งแรงแกงเห็ดก้มเงยได้อยู่เลย
อืม
เห็นไหมครับนี่คือพลังของความเบาสบายนะ
อืม
ผู้ที่มีธรรมะผู้ที่มีศีลธรรมนะเบาสบายโอ้โหแม่ทำไมเห็ดมันใหญ่จังเลยอ่ะ
เห็ดบวกเห็ดโคนนั่นแหละ
เหรอครับ
อืม
นี่ครับตอนนี้กำลังก่อไฟนะ
อืมอืม
โอ้ไฟแรงๆ
แป๊บเดียวก็เสร็จ
ครับผมเดี๋ยวรอกินแม่จะเอาอะไรบอกผมเลยเดี๋ยวผมไปหยิบให้แม่จะได้ไม่ต้องลุกแม่เจ็บขาวันนี้
อืม อืม อืมเอา
เอาอะไรแม่ไหนแม่ลุกอีกแล้วเห็นไหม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 ดูดูท่านผู้ชมดูเห็นไหมเอาปลาร้าเหรอ
เอาปลาร้าปลาร้าก็อยู่นี่ล่ะอืมนี่ไง
ปลาร้าอยู่ไหน โอ้ยังไงนี่ท่านผู้ชมโอ้โหไม่อยากเปิดเลยนะถ้ารู้ถ้าเปิดปั๊บเนี่ยรู้เลยว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นจะต้องมีกลิ่นอะไรนะ
อืม อืม อืม
ท่านผู้ชมอือหือ
นอนกับว่าเขาหันปลาร้าไม่
หนอนไม่เข้าหอมเป็นไงแม่เป็นไง
ไม่มี อืม
โอ้โห หอมมากท่านผู้ชมครับ
อืม
โอ้โห
อืม
อ่ะรอรอก่อนนะรอก่อนนะ
นั่งรอแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับผมได้ครับ
คนเดียวเนี่ยทำกับข้าวอยู่เนี่ยอืม
ครับผม เห็นไหมท่านผู้ชมดูน้ำใจของแม่นะ
อืม
เออ อ่ะพี่นีออกมาแล้วอ่ะพี่นีปัดแมงวันให้หน่อยเออ
อืม
งานแมลงวันนะครับที่วัดก็มีแมลงวันนะเวลา
อืมอืม
ร้อนๆนะแมลงวันก็จะออกมา อ่าอันนี้ก็คือกระเทียม
อืม
มีกระเทียมนะอันนี้มะนาวท่านผู้ชมครับ
อืม
ปลาร้า
เอานี่สอตำ
โอ้ตำก่อนใช่ไหมอ่ะ
อืม
ตำก่อนอ่ะ
จากเขาเดียว
สาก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 
งาน งานนะเอาให้แน่
นายครับอ่ะโอเคครับ
อืมอืม
สากอึ๊บ คุณชาคิดครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กกำลังเอากระเทียมนะครับเข้าไปตำในครกพร้อมกับพริกแห้งนะนี่ฮะกำลังคลุกเคล้ากันให้เข้าที่นะ
อืม
เชฟกระทะเหล็กท่านเจ็บขานะแต่ท่านก็ยังมีแรงแขนอยู่นะ <laughs> ท่านก็สามารถตำได้อยู่นะ
อืม
เห็นไหมฮะ แล้วท่านก็ตั้งไฟนะมีเห็ดเห็ดอะไรนะแม่เห็ดโคนเหรอเห็ดอะไรครับเนี่ย
เด็กคน
เห็ดเห็ดโคน
อืม
เนี่ยท่านก็เอาเห็ดนะครับใส่น้ำแล้วก็ตั้งไฟเอาไว้เตรียมปรุงนะ
อืม เห็นจากเขาว่าจากโอ้
เอาอะไรแม่
กับกับพี่
ทัพพี
อืม
ทัพพีเดี๋ยวนะนะ
เนี่ยเจ้าได้แบบ
โอ้นี่ไงครับทัพพีอ่ะทัพพี
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ตักพริกกับกระเทียมนะใส่เข้าไปในหม้อนะครับที่มีเห็ดโคนอยู่แล้วก็มีน้ำที่กำลังตั้งไฟเดือดอยู่ท่านผู้ชมครับโอ้โหน่ากินมากเลยอ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันครับนี่ฮะโอ้โห
อืม มูนี่หอดวันแต่บ้านนึงจ้ะค่ะ
เหรอครับโอ
อืม้
น่ากินจริงๆครับ
มูนี่เป็นครูบามาบางหัน
อันนี้คือพระเอามาฝากใช่ไหมครับแม่
อืม
แกงใส่ใบอะไร
ครูบาลูกชาย
อ๋อครูบาลูกชายลูกชายแม่ท่านก็บวชเป็นพระนะครับท่านผู้ชมครับ
ครูบาไพศาล
ครูบาไพศาลนะครับ
แกงใส่อะไรอ่ะผักอีเลิศ
แกงใส่ผัก
ผักอีเลิศ
บัวผักหยังก่อผักปัง
ผักปังโอ้โหต้องขอโทษนะผมอยู่กรุงเทพบ่อยนะผมก็เลยไม่รู้นะ
อืม
เป็นเด็ก
อันแน่
อืม
กรุงเทพ
อันแน่
เป็นเด็กกรุงเทพใช่ไหม
เออผมอยู่กรุงเทพผมกินปลาร้าไม่ได้ครับตุ่มจะขึ้นครับ
เพราะว่าหน้าจมูกโด่งไง
อ่า
อืม
ปกติผมกินแต่พิซซ่าครับอ่ะเริ่มเดือดนะไฟก็แรงแล้วนะ
อืม
อยากจะเล่าอย่างนี้ท่านผู้ชมครับคือจริงๆผมก็อยากจะมากินข้าวนะแล้วก็ให้แม่แบบท่านก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แบบคือแบบผมก็ไม่อยากรบกวนแกนะแต่พอผมมากินข้าวเสร็จแกก็ลุกมาอีกแล้วนะเนี่ย
อืมอืม อืม
ลุกมาแบบเด็ดเห็ดแกงเห็ดให้กินแล้วเราเห็น
อืม
moment เอ่อ moment ดีๆอ่ะคือความรู้สึกดีๆผมก็อยากจะส่งต่อให้ท่านผู้ชมรู้นะว่าบางทีเราไปเจอใครแบบที่จะจ้องแต่จะทำร้ายกันหรือจะเอาเปรียบเอานู่นเอานี่กันจริงๆในโลกนี้มันมีคนที่แบบมีน้ำใจมีความรู้สึกดีๆมีศีลธรรมมีอีกเยอะแยะนะเพียงแค่ท่านผู้ชมเข้าไม่ถึงเท่านั้นเองนะ
อืม อืม
ลองมาดูครับที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะแม่เผากุฏิท่านอยู่ข้างหอฉันนะเผื่อใครอยากจะมากราบแม่เผานะก็สามารถมาได้ถามเลยเข้ามาที่หอฉันนะแล้วก็กุฏิแม่เผาอยู่ไหนเพื่อนรู้จักเบิด เบิดวัดรู้จักเบิดวัดครับท่านผู้ชมครับแม่ชีเพราครับเห็นไหมแม่พันขาอยู่นะพี่นี่เห็นไหม
อืม อืม
แม่เป็นอะไรเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อืม
ไปทำอะไรมาปวดขาเหรอ
ปวดขาอันนี้นี่นี่มันกระดิกอะไร อืมอืมมันบ่คือเรื่องนี้
เหรอครับ อ๋อช่วงมันปวดและเอ็นมันอันนั้นไง
อันอืมอืมอืมนี่แหละเนี่ย
เออช่วงมันปวดเอ็นมันก็เลยขยับไม่ได้เดี๋ยวมันก็หายครับ
เรื่อง อืม เดี๋ยวมันก็หาย
ครับ
มันเปลี่ยนได้มันหายได้เนาะ
ครับมีเกิดก็ต้องมีดับ
อืมเนียนอยู่ อืม
<laughs> เดี๋ยวก็หายครับแต่มันสีบอหายย้อนเราคิดไปเองนี่แหละ
บ่ว่าเขาเขาก็คิดไปทาง ถือซะ
<laughs> แมนครับแมนครับแม่
อย่าตะวันอืม
แมนครับ
คันเอานี่ใจมันก็สมงานแสบเด้
แล้วแต่แม่เลยแม่อยากเอาอะไรใส่
อืม อืมอืมอืมเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ
เอาเลยเอาแบบ เอาแบบเชฟกระทะเหล็กเลย
อืม
ท่านผู้ชมมาแล้วแม่ขอบคุณมากๆครับ
มาเลยจ้าครับ
โอ้โห นี่ท่านผู้ชมนี่ครับแกงเห็ดแม่ชีเพราครับ
แม่น่ารักมาก
แกงเห็ดโคน
ท่านใดที่มาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะแนะนำเลยนะกุฏิข้างหอฉันถามใครก็ได้นะ
ดูสิน่ากินมาก
อืมมาหาแม่ชีเพรานะครับนี่ครับท่านอยู่นี่ตลอดนะนี่ครับที่ลานจอดรถนี่ลงมาจากลานจอดรถเจอเลยกุฏิแม่ชีเพรานะ
ซ้ายมือ
แม่กุฏิแม่เลขเลขอะไรอะ
สิบหกว่ะ
เลขสิบหกครับท่านผู้ชมนี่นะบอกพิกัดแล้วนะมาเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไปกินมันกันเองยังหันบ่แซ่บไป
อ่ะผมขอตัวกินข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ